วันนี้พามาวันนี้มาในเรื่องนี้นะ
อะไรนะ
วันนี้มาในนามเรื่อง
เรื่อง Forever
แต่ว่าถามอันอื่นด้วยได้ไหม
แต่เราถามได้ทุกเรื่อง
โอเคงั้นเอา
เพราะว่าเราเป็นผู้กำกับมือทอง
เราถามได้ทุกเรื่อง
โอเคพี่นิวคะ
ครับ
ค่ะ วันนี้พาน้องๆแก๊ง
วันนี้พาเด็กๆจากForever เพราะรักนำทางมาเมื่อกี้เกือบพูดว่า Forever สายรหัสเทวดาแล้วอะ
เรามันฮอตน่ะเรามันฮอต
งง
เราจะรวบทุกเรื่องไม่ได้
มันงง เหนื่อยมากเอางี้คือแต่ละเรื่องขอคนน้อยหน่อยได้ไหม
มันเป็นยังไงคะที่แต่ละเรื่องของเรามันต้องขนเด็กมาเป็นกระบุก
นั่นนี่คือเดี๋ยวนี้คือถ้าเกิดว่าทำเรื่องแบบ2คน4คนมันจะแบบ แปลกๆละเริ่มแบบเอ๊ะ
เริ่มเหงาเหรอ
ขาดอะไรวะอะไรเงี้ย
เริ่มเหงาหรือเปล่า
จริงมันเริ่มเหงา
Forever ก่อนเลย
Forever ก่อนยังไง
ยังไงสิ
ตอนนี้ก็ EP 9 เข้าสู่ EP 10ก็กำลังเจ้มจ้นทั้งเรื่องของ ฮิวอีสเตอร์แล้วก็จอห์นนอตครับใช่
โจฮันนอตนี่คือ
มาแรงแซงทางโค้งป่ะ
ที่สุดมากยังไงสิ
คือ
ได้ข่าวว่ามีคนจะส่งให้
ไม่
อะไรนะ เช็คความรวยของโจฮันเลย
คือ ชี ซื้อได้ทุกอย่างบนโลกนี้เพื่อนอตเอาอย่างนี้ คือได้เลย อย่าเล่นกล้อง
ผู้ชายสายเปย์เหรอ
สับให้สวยๆ
อ๋อ โอเค
นั่นคือสายเปย์
สายเปย์สุดๆคือ อารมณ์แบบว่า ไม่เคยจีบไงอารมณ์แบบว่าใช้เงินเปย์อย่างเดียว
ใช้เงินแก้ปัญหา
ก่อนหน้านี้จีบผู้หญิงก็ไม่จีบคือเปย์อย่างเดียวพอมาเป็นนอตก็เลยแบบไม่รู้ทำไงเปย์ล้วนอะไรอย่างงี้
ว่าจะเป็นมวลความน่ารักแบบ มันน่ารักแบบว่า
คือนางคือชีก็คงกลัวแบบว่าเอ้ยใช้เงินเปย์อย่างเดียวนอตจะนี่ไหมจะเข้าหาก็เอ๊ะจะเข้าหายังไงก็งงๆอะไรอย่างเงี้ยก็เลยมีความแบบ จริงๆโจฮันมีความเปิ๊บป๊าบเบาๆนะเอาจริงๆถ้าเห็นเออแต่นางน่ารักนางน่ารัก
อันนี้หมายถึงโจฮันหรือว่า
หมายถึงโจฮันเออ คือโจฮันกับแม็กกี้เนี่ยคนละแบบ เหมือนหน้ามือหลังมืออ่ะเอาจริงๆคือแม็กกี้จะเป็น feel แบบว่า อะไรอย่างเงี้ยเออ
ทำยังไงให้เขาแบบว่าตัดว่าภาพความหลังกล้องที่เราเห็นกันมาเป็น
คือ
แบบอย่างเงี้ย
ล้วงกระเป๋าไว้
อ๋อเคล็ดลับ
ให้มันแบบว่า เออคือจะได้ keep ไว้ข้างในอย่างเงี้ย
เพราะเวลาเห็น TikTok ทีไรใช่คนเดียวกันหรือเปล่า
เนาะคือดู YouTube ก็คือ อะไรไม่รู้เออนั่นแหละเสียงไม่มา
กำลังเข้มข้นถึงคู่โจฮันนอตเลย คู่ต่อไปล่ะคะพี่นิว
คู่ต่อไปหมายถึงคู่อาทิตย์ดาวตกกับต้นฟ้าไต้ฝุ่นใช่ไหม
ใช่จะมาเมื่อไหร่ยังไง มาไหม
คือขอเวลาหาเงินทำซีรีส์นิดนึงคือแบบ เฮ้ย
เธอมัมหมี่ไม่ยอมนะ
คือแบบว่าหมดกับเรื่อง part หนึ่งไปเยอะมากนะเอาจริงๆคือ ไม่มีตังค์แต่ก็ทะลึ่งไปเชียงใหม่อะไรเงี้ยงงเหมือนกันทำทำไม
ใครพูดไม่มีตังค์
ใครพูดอ่ะ
คือมันเงินทุนตัวเองไงมันก็ feel แบบว่าเออขอทุนนอกบ้างอะไรบ้างอะไรอย่างงี้เออ
ขอตรงนี้เลย
ขอตรงนี้เลยก็เดี๋ยวจะมีเป็ดน้องน็อตมาขายกับเสื้อ Forever ก็ อุดหนุนด้วย <laughs> รวมถึงแฟนมง fan meet EP Final EP อะไรอย่างเงี้ยก็ นิดนึงช่วยกันนิดนึงครับผม
ปีทั้งหลาย
จริง
สานฝันหน่อย
นิดนึงคือมันเข้าเนื้อตอนนี้ขนหน้าแข้งไม่เหลือสักเส้น
นี่น่าช่วงนี้คือรับหลายเรื่องมากซีรีส์มากันประดังประเดมาก
จริงทั้ง ต้องหาเงินสร้างออฟฟิศใหม่ทั้งต้องหาเงินมาลงซีรีส์คือ มันหนักหน่วง
ออฟฟิศใหม่นี่ย้ายแล้วหาเงินทำไมคะเพราะว่าจะต้องขยายให้มันใหญ่ขึ้นเหรอ
ขอ
ใช่นี่คือสร้างอยู่นะออฟฟิศตอนนี้
ก็แสดงว่าทิ้ง
เสาหลักอะเสาหลักเสาหลัก เสาหลักแล้วไง
อุดหนุนเสื้อหน่อยอะไรนะเป็ดเปิดอะไรอย่างเงี้ยเออ
ขายเป็ดไป
ต้องมีทุกคนทุกบ้านต้องมี
ต้องมีเป็ดน้องน้องน่ารักมากจริง
ในพวกกับทำท่าเป็นหน่อย
ไอ้น็อตอยู่ไหนวะ เออครับผม
นอกจากนี้ค่ะพี่นิวประกาศกันมารัวๆเลยซีรีส์
ครับ นอกจากนี้ใช่ไหมปี 2025 ของ GMMTV ใช่ไหมเราก็มีเรื่อง ไหนใครว่าพวกมึงไม่ถูกกันเอ้ยไหนใครว่าพวกมันไม่ถูกกันมึงอะไรล่ะหยาบคายที่สุด
อ่ะเดี๋ยวก่อนนะก่อนจะไปถึงปีหน้านิดนึง
สายรหัสเทวดา
แต่ว่า จากธันวากับแวมรีแวม
รีแวม
ใด
ไม่เพราะสายรหัสเทวดาก็ยาวไปถึงครึ่งปีหน้า
คือ จริงคือสายรหัสเทวดาตอนนี้คู่แรกใกล้จบแล้วนะ
ยังไม่จบแล้วคะ
ของพี่ยักษ์น้องอาร์มยักษ์ตอนนี้พีวันนี้ P6
อ๋อหมายถึง
วันที่สัมภาษณ์คือ EP 6ใช่7แล้วก็8ก็จะเป็นเรื่องของเพอร์เซนต้าต่อละ
อ่า
แต่จะบอกว่าตอนนี้กำลังเข้มข้นคือพี่ยักษ์แบบ เริ่มไม่อ้อมค้อมแล้วคือจีบคือจีบคือเมื่อไหร่มึงจะชอบกูสักทีอะไรเงี้ยน้องอาร์มก็แบบรู้แล้วว่าพี่ยักษ์เขาจีบก็แบบ อ่ะอ่ะอ่ะดูหน่อยเอออย่างงี้
การถ่ายทำนะคะการถ่ายทำตอนนี้อยู่ถึงคู่ไหนแล้ว
อะไรนะ
การถ่ายทำตอนนี้
การจะทำตอนนี้ไปค่อนข้างไปมาร์คจิจูเนียร์ละคือเพิร์ธซันต้าเหลืออีกประมาณ 2-3 คิวก็หมดแล้ว
อ๋อจริงๆคือพี่นิวว่าคือถ่ายเรียงแล้ว
ถ่ายเรียงด้วยเพราะว่าเดี๋ยว on ไม่ทันเพราะมัน on อยู่
ถ่ายไปออนไป
ถ่ายไป on ไป
คุณนะคุณ
จริงอย่างนี้ทุกเรื่องเลยอ่ะคือ
แล้วมันฮอตไง
อยากทำให้เสร็จก่อนแล้วก็ฉายบ้าง
ก็ยังไม่พอ
เพอร์ซันต้ายังไงเซเพอร์ซันต้ามาเมื่อไหร่
อุ้ยนางน่ารักมากเพิร์ธซันต้าอีก3 week เจอกันแน่นอน
เออ
เจอแบบเจอเลย
มาในมุมไหนที่ยังไม่เคยเห็นไหมคะ
เอาจริงๆไม่ต้องรอไม่ต้องอีก3 week นะ EP 7ก็โผล่7ใช่7โผล่มาแบบ น่ารักอ่ะอะไรอย่างงี้เออ
แต่พี่นิวทำงานกับเพิร์ธก็หลาย
โอ้ยไม่หลายเรื่องหลายปี
ไม่ใช่ไม่หลายปี
ไม่เจอมาหลายปีเดี๋ยวนี้มันแสบขึ้นเยอะเมื่อก่อนมันจะแบบเชื่อฟังยังไม่
ยังไง
เขาเด็กเล็กไงตอนนั้น
ตอนนั้นไม่กล้ามีปากมีเสียงเดี๋ยวนี้คือสู้สุด
เป็นคนท้ายๆหรือเปล่า
คือบอกแม่ๆเลยว่าตอนเดี๋ยวนี้เพิร์ธสู้สุด
ว่าติ จากซานต้ามาไหม
อะไร
เขากลมกลืนกับซานต้าไหมเขาได้ความน่ารักแบ๊วๆมานะ
คือต้องบอกว่าซานต้ากลมกลืนกับเพิร์ธมากกว่า
อ่า
คือเพิร์ธจะเหมือนเป็น feel แบบว่า เป็นสายแบบรุ่นพี่ไงลาต้าคือเพิร์ธอะไรตามสายตาม
เขาดูเชื่อพี่ไหมอย่างนั้น
อะไรนะ
เขาดูเชื่อพี่
จริงคือ ไม่เชื่อนี่แล้วเดี๋ยวนี้คือเชื่อเพิร์ธอย่างเดียว
อันนี้ฟ้องใช่ไหมฟ้อง
อันนี้คือฟ้องให้หม่ามีรับรู้ จริง
อ่ะคู่สุดท้ายเลย
คู่สุดท้ายจูเนียร์มาร์คจิเดี๋ยวนี้มาร์คจิใครบอก
พูดเก่งยังพูดเก่งยัง
สุดๆคือในกองถึงขั้นบอกว่า เดี๋ยวนี้มาร์คไปโดนอะไรมา
อยู่ด้วยกันไง
คือคิดถึงสมัยมาร์คเงียบๆแล้วอะ คือคิดถึงตอนนั้นแล้วคือมาร์คเป็นอะไรตอนนี้แบบพูดไม่หยุดเลย
แต่ว่าจะได้ยินเสียงบ้างไงเพราะไม่งั้นก็คือจะได้ยินเสียงโจไง
จริงทุกพอไปพูดกับใครอย่างเงี้ยไม่มีใครเชื่อนะว่ามาร์คเฮฮานี่แบบเชื่อหน่อยคือนี่ถามมาร์คมาร์คเป็นไรช่วงเนี้ยเขาบอกว่าผมมีความสุข
ไม่พอความสุขมางานจะดี
จริงคือนาง alert happy เวอร์คืองง
จากนั้นก็เป็นคิวของรีแวม
แล้วก็ revamp ตอนนี้
ยังไง
ที่ทุกคนรอคอย
pre-pro ตอนนี้ pre-pro แล้วคือเอาจริงๆคือพอเราเข้ามาทำใน GMMTV ใช่ไหม บทมันเลยต้องแบบว่ามีความแบบ เข้มข้นขึ้นอีกประมาณนึงเพราะว่าก็ไม่อยากทำใสๆขนาดนั้นอีกอย่างหนึ่งบุญเปรมโตแล้วมันก็เลยใช้เวลากับบทอะค่อนข้างนาน เพื่อให้บทมันออกมาดี
แต่ว่าไม่ใส่แน่
ไม่ใส่แน่
ตั้งตารอเลยนะ
โตแล้วโตแล้วใช่คือ น้องๆก็บอกด้วยว่าผมขออีกนิดนึงพี่ผมขอปั้นหุ่นอีกนิดนึงด้วยเหมือนกัน
จะได้เห็นร่างทองมากขึ้น
ใช่ใช่เพราะว่าบุญก็บอกว่าช่วงนี้งานเยอะมากขอแบบขอเวลาปั้นหุ่นอีกนิดนึง
ได้เห็นร่างทองแหละ
ได้เห็นร่างทองแน่เปรมโชว์เสียวแน่บอกเลยกดดันป่ะ
ตั้งตารอเลยนะ
กดดันนะ
โปรเจกต์ของ 2025 อีกละ
2025 โปรเจกต์ GMMTV นะครับก็จะมี2เรื่องก็คือไหนใครว่าพวกมันไม่ถูกกันนะครับก็เล่น นักแสดงมีซีคีแล้วก็เซิร์ฟจาว่าครับผมเรื่องนี้ก็เป็น feel แบบว่า เป็นวาย โรแมนติก comedy แฟนตาซีหน่อยๆมันมีความแบบว่ามองเห็นอนาคตล่วงหน้าว่าจะเกิดอะไรขึ้นอะไรเงี้ยก็พยายามแบบว่า จาก บ้านตรงข้ามที่ไม่ถูกกันตีกันตั้งแต่เด็กตั้งแต่เรียนด้วยกันตีกันจนเข้ามหาลัยก็ตามมาเรียนด้วยกันก็ยังกัดกันอยู่แต่ว่าจนแบบวันหนึ่งน้องซีก็เหมือนเห็นอนาคตอะไรก็ไม่รู้เกิดขึ้นแล้วก็เกิดอุบัติเหตุขึ้นระหว่างการแข่งรถแม่ก็เลยลงโทษให้จับไปอยู่ด้วยกัน ก็เลยเลือกเกิดเรื่องแบบวุ่นๆแล้วก็เกิดความแบบปริ้งปรังกันอยู่ตอนนั้นอะไรอย่างเงี้ย ก็น่าติดตามครับจริงๆเรื่องนี้คือตอนที่พี่เอ็กซ์เป็นคนบอกว่าเอ้ยนิวสนใจเรื่องนี้ไหมพอเราอ่านปุ๊บเราก็แบบ น่าสนใจจังเลย
อ่า
ก็เลยตัดสินใจว่าพี่เอาเรื่องนี้ก็ได้เรื่องนี้น่าสนุกสนุกจริงอะไรเงี้ย
อีกเรื่องหนึ่ง
อีกเรื่องนึงคือ My Romance Scammer เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ฟังพล็อตครั้งแรกจากคนแต่งใช่ไหมครับเรารู้สึกแบบเฮ้ยเรื่องนี้อยากทำมากเราคุยกับ GMM เลยบอกว่า เออขอทำเรื่องนี้ได้ไหมเพราะรู้สึกว่ามันเป็นประเด็นที่ น่าทำน่าสนใจแล้วมันตรงกับยุคสมัยพอดีด้วยที่กำลังแบบสมรสเท่าเทียมกำลังจะผ่านอะไรอย่างเงี้ย พอได้เรื่องมาอ่ะก็เรื่องนักแสดง
อ่าได้
เป็นจังหวะที่ welcome พี่โอมมาพอดีเออก็เลยได้เป็นพี่โอมกับน้องฟลุ๊กแบบ cast กันแล้วแบบเคมีมันน่าจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างอะไรเงี้ยครับแล้วอีกคู่หนึ่งก็แบบ มันต้องมีคู่สองอ่ะไม่ใช่คู่สองหรอกคู่ที่แบบเป็นร่วมกันอะไรเงี้ยก็รู้สึกคิดถึงจูเนียร์กับมาร์คจิอยากเห็นเขาโตขึ้น
อ่า
คือด้วยความที่เราทำงานกับมาร์คจิมา โอ้โหตั้งแต่เรื่องแรกกับเจมเนาะรู้สึกว่าเออน้องน่าจะเห็นอยากเห็น way นี้ของน้องแล้วคุยกับน้องน้องรู้สึกว่าแบบ น่าสนใจเหมือนกันก็เลยได้มาร่วมงานกันในเรื่องนี้ต่อใช่ครับ
เท่ากับว่าเรื่องนี้จะได้ทำงานกับนักแสดงที่เคยทำงานด้วยกันมา
นักแสดงที่เคย ใช่ใช่
น่าติดตาม
ค่อนข้างรู้มือคุ้นมือคุ้นมือเออ
น่าติดตามทุกเรื่องเลยนะพี่นิว
สา
นอกจากจะถามว่านักแสดงเอาเวลาที่ไหนพักผ่อนพี่นิวเอาเวลาที่ไหนพักผ่อนคะ
ธุ หุยเห็นอย่างเงี้ยวันไหนที่ไม่ออกกองคือ เราทำงานปกตินะตื่นแบบ8 โมง9 โมงออกไปทำงาน1 ทุ่มกลับบ้านอะไรอย่างเงี้ยเออก็มีเวลาพักผ่อนอยู่ก็พยายามแบบว่า balance ดีๆอะไรอย่างเงี้ย
โปรเจกต์ของ GMMTV และโปรเจกต์ของตัวเองก็คือ part 2แค่นั้นไหม
part สองหาเงินก่อน <laughs> อย่างที่บอกเลยคืออยากทำมากคือก็มีคุยกับนักเขียนไว้แล้วแหละอะไรเงี้ยแต่ว่าก็บอกว่าเออขอเวลาหาเงินหาทองมาทำนิดนึงเนาะอะไรเงี้ยเพราะว่า มันมีต่างจังหวัดเยอะคือ part แรกอะเรื่องมันเกิดที่เชียงใหม่ซะเยอะถูกไหมครับมันก็ไม่มีอะไรมากแต่ว่า part สองอะคือมันอยู่ทั้งเชียงใหม่แถมต้องกลับไปบ้านเกิดของต้นฟ้าไต้ฝุ่นที่ภูเก็ตอีกคือขึ้นเหนือล่องใต้ของแท้ก็แบบนิดนึงอะไรอย่างงี้
อ่ะถ้าอย่างนั้นฝากเป็ดเลยค่ะฝากสุดท้ายนะฝากเป็ดไว้จะได้มี
ฝากเป็ดน้องน็อตนะครับก็ถ้าอยากใครดู
คนดู part 2
part สองเร็วๆก็ช่วยกันอุดหนุนได้นะครับฝาก support พวกเราด้วยละกันนะครับก็ตั้งใจทำงานเต็มที่แล้วก็น้องๆเองก็พร้อมที่จะแบบลงสนามเร็วๆนี้ด้วยก็ฝากไว้ด้วยครับผม
โอเคขอบคุณมาก